แก้วเดียวกินได้ทุกอย่างกินเบียร์ก็ได้ด้วยคริสตัลอันนี้เป็นคริสตัลที่ปลอดจากตะกั่ว ได้ยินไหมคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเพนนีแกะให้ดูดีกว่า นี่อาจจะหั่นเบี้ยวหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ได้หั่นนิ้วตัวเองเพราะว่ามีกาดตรงนี้เห็นไหมคะป้องกันนะคะ วันนี้มีของสองอย่างควรค่าแก่การบอกต่อนะคะเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักจะได้รู้จักแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ไปซื้อมาเนาะเพราะว่าเชฟเพนนีว่ามันดีมาก อันแรกนะคะเราจะพูดถึงแก้วไวน์นะคะแก้วไวน์ที่เหมาะกับไวน์ทุกชนิด อันนี้นะคะเป็นแก้วไวน์ล่าสุด ชาวต่างชาติอาจจะรู้จักน้อยแต่คนอังกฤษตอนนี้ก็เริ่มดังแล้วแล้วก็คนในวงการไวน์ รู้จักดีนะคะเพราะแก้วนี้นะคะดีไซน์โดยการร่วมมือของชาวอังกฤษ2คนนะคะคือ Wine Expert ชื่อดังนะคะ Jancis Robinson เป็น Wine Expert ที่มีชื่อเสียงมากในประเทศอังกฤษ Jancis เนี่ยเป็นคนที่ คอยดู Wine Cellar ของ Queen ให้ด้วยนะคะ Jancis Robinson กับ Richard Brendon Richard Brendon เนี่ยเป็น Product Design London Based นะคะอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษดีไซน์ของมานานาชนิดตาม 5 Star Hotel ทุกคนรู้จัก Richard Brendon ทาง Jancis Robinson กับ Richard Brendon ก็ได้ร่วมมือกันดีไซน์แก้วอันหนึ่งที่ชื่อว่า One Collection คือเป็นแก้วที่ ใช้ได้กับไวน์ทุกประเภท แชมเปญ white wine red wine นะคะ นี่นะคะแก้วเดียวกินได้ทุกอย่างกินเบียร์ก็ได้ด้วยแล้วแก้วนี้ จะบอกว่ามันเบามากคล้ายๆแก้ว Zalto นะคะ Zalto ใครที่มีนะคะ เป็นแก้วที่ร้านมิชลินรุ่นใหม่ๆก็ใช้กันเยอะนะคะแก้ว Zalto เป็นแก้วออสเตรีย อันนี้ผลิตที่ Bohemian สาธารณรัฐเช็ก Bohemian เนี่ยมีชื่อเรื่องแก้วไวน์อยู่แล้วเรื่องคริสตัลนะคะซึ่งคริสตัลอันนี้เป็นคริสตัลที่ปลอดจากตะกั่วทำให้มีน้ำหนักเบานะคะแต่ว่าการปลอดตะกั่วของมันเนี่ยอาจจะทำให้กรรมวิธีในการผลิตเนี่ยทำได้ยากเพราะฉะนั้นต้องใช้คนที่มีความชำนาญอย่างสูงในการเป่าแก้วนะคะซึ่งแก้วนี้เป่าโดย มนุษย์นะคะ เครื่องที่ดีที่สุดในโลกก็ไม่สามารถทำแก้วนี้ได้ต้องใช้ความชำนาญของคนโดยเฉพาะนะคะ มันจะเบาแล้วก็เป็นทรงทิวลิปเวลาใส่เนี่ย จะพอดีเลยนะคะ1 พอชั่นปกติแล้วแก้วไวน์แบบนี้ ถ้าทำไม่ดี มันจะล้างต้องล้างมืออย่างเดียวเท่านั้นแต่เนื่องจากเขาออกแบบตรงก้านให้มีความแข็งแรงเพราะฉะนั้น ล้างในเครื่องล้างจานได้นะคะสำหรับคนขี้เกียจล้างได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มียี่ห้ออื่นด้วยที่ทำแบบนี้คือแก้วเดียวใส่ทุกอย่างซึ่งเดี๋ยวเพนนีเอาให้ดูเนาะ อันนี้อุ๊ย โรงงานเดียวกันหรือเปล่า อันนี้นะคะเพนนีไปใช้กินครั้งแรกที่ร้านมิชลิน3ดาวที่ ซานฟรานซิสโกนะคะ Gabriel Glass เป็นแก้วของออสเตรีย ชื่อคอลเลกชันนี้ว่า All for one นะคะ ก็คือแก้วเดียว อยู่เลยนะคะ ได้ทุกอย่างเบียร์ไวน์แชมเปญเหมือนกันเบียร์ไวน์แชมเปญอันนี้เขาบอกเขา lead free ซึ่ง Zalto มีอยู่รุ่นหนึ่ง Universal ก็ lead free เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าอันนี้เบากว่า เพราะว่าอันนี้เป็นเป่าด้วยปากมนุษย์อะค่ะ คือไม่ได้ใช้ machine ทำอันนี้อาจจะ industrial นิดนึง มันจะไม่เบาเท่าอันนี้ แล้วความเป็นคริสตัลที่ ทำได้บางมากนะคะทำให้เวลาดื่มไวน์เนี่ย สิ่งที่กั้นระหว่างไวน์กับปากเราเนี่ย มันบางมาก ทำให้เราได้รสอย่างเต็มที่นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นคริสตัลเน่รู้ไหมจ๊ะ นี่นะคะง่ายๆ เอาส้อมมาเคาะ นี่คือเสียงแก้วนะคะ แล้วถ้าเราเคาะคริสตัล ได้ยินไหมคะ นี่คือคริสตัลนะคะ แก้วไวน์ที่เป็นแก้วกับแก้วคริสตัลข้อดีข้อไม่ดีต่างกันยังไงเอ่ย แก้วส่วนใหญ่มันจะปากหนา ซึ่งเพนนีว่ากินแล้วมันไม่อร่อยเวลากินไวน์แต่ทน ราคาถูก อันนี้บาง แล้วก็อาจจะทนทานไม่เท่าอันนี้นะคะ แต่ว่า dishwasher ได้แล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่าอันนี้เขาทำดีมาก อันนี้แก้วละ 35 ปอนด์ แก้วเดียวในประเทศไทยสงสัยคิดว่ายังไม่มีใครมีนะคะ เพราะว่า มันเพิ่งประกาศ launch เมื่อกลางปี แล้วก็เพิ่งออกขายเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ใครที่สนใจ Harrods Harvey Nicks แล้วก็ตามห้างไฮโซค่ะมี แล้วก็ที่อเมริกาก็น่าจะมีนะคะ ใครที่สนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ Jancis Robinson หรือว่า Richard Brendon เขามีที่จำหน่ายหมดเลยนะคะ แก้วนี้ 35 ปอนด์แพงนิดนึง แต่ว่าซื้อทีเดียวไม่ต้องไปซื้อแก้วแชมเปญแก้วไวน์แดง แก้วไวน์ขาวนะคะ แก้วเดียวนะคะ one collection นะคะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ แก้วนี้อยากซื้อเป็นเซตเขาขาย 1 แก้ว 2 แก้ว 6 แก้ว 6 แก้วเนี่ยจะลดไปแก้วละปอนด์กว่าๆจะตกละแก้วละ 33.33 ปอนด์นะคะ ทีแรกเพนอยากได้ 6 แก้ว แต่เพื่อนบอกว่า 6 แก้วเขาไม่หิ้วให้ไปหิ้วเอง เดี๋ยวเราไปหิ้วเองนะคะ เขาออกมาพร้อมแก้วน้ำแล้วก็ decanter 2แบบ คือ decanter สำหรับไวน์เก่ามากๆ กับ decanter สำหรับ young wine นะคะ ก็ลองไปหาซื้อเซตเดียวนะคะ ครบค่ะ ของขวัญปีใหม่ใครคิดไว้เลยนะคะ ให้ ผู้ใหญ่หรืออะไรนะคะเพนนีว่าดีดีมากดีมาก ต่อไปอันนี้น่าสนใจมาก ตอนนี้เห็นกระแส MasterChef Junior กำลังดังนะคะ หลายคนเห็นในรายการเขาใช้มีดเซรามิก แต่เพนนีว่ามันมีมีดอันนึงเหมาะกับเด็กมากกว่านั้นนะคะ อันนี้ เพนนีอ่านไม่ค่อยออกนะคะ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ เป็น Opinel Marque de Posy Le Petit Chef ก็คือยี่ห้อ Opinel นะคะ Opinel นะคะ น่าจะซื้อออนไลน์ได้นะคะ อันนี้ เพนนีไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนะ ซื้อมากี่ยูโร น่าจะ 25 ยูโรนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเพนนีแกะให้ดูดีกว่า โอเค เนเน่อยากแกะนะคะ อยากแกะของใหม่ อันนี้ซื้อต่างจังหวัดด้วย ต่างจังหวัดที่ฝรั่งเศสก็ยังมีขาย เป็นเซตมีด พร้อมกับกาดนะคะ กาดอันนี้สำหรับปกป้องนิ้วนะคะ นี่ป้องกันนิ้ว เวลาที่หั่น อย่างเงี้ย จะได้ไม่โดน นี่นะคะ มีดอันนี้ทำไมเพนนีชอบ เพราะว่ามันเป็นด้ามไม้ จับถนัดมือนะคะ เพนนีรู้สึกมัน comfort อะแต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นเขาออกแบบมาเพื่อเด็ก เพนนีว่ามันเหมาะสำหรับเด็กประมาณ 8-9 ขวบ ถ้า 10 11 12 เนี่ยต้องใช้ยาวกว่านี้แหละ เพราะว่ามือเขาเริ่มยาว แต่อันนี้สั้นๆนะคะ ใบมีดประมาณ 4 นิ้ว ตรงนี้เห็นไหมคะ มันมนๆ เห็นมีดผู้ใหญ่ไหมคะ ปลายมันจะแหลมๆ แล้วมันอาจจะแบบไปจิ้มโดนนิ้ว ไปจิ้มตาจิ้มอะไรนะคะ อันนี้ก็คิดว่าเหมาะสำหรับเด็ก แล้วก็เขามีตรงนี้นะคะ มี finger hole นะคะสำหรับใส่นิ้วนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็จับ เด็กจะได้จับได้นะคะ มันมีไม่รู้มีกี่สีนะ แต่เพนนีซื้อมาแต่อันเนี้ย มันเป็นเซต เซตมี2เซตนะคะ เซตนี้พร้อมกับที่ปอก peeler นะคะ แต่เพนนีไม่ได้ซื้อ peeler แล้วก็เซตอันนี้เป็นมีดอย่างเดียวนะคะ 25 ยูโร เดี๋ยวเพนนีจะให้เนเน่สาธิตนะคะ วิธีการใช้นะคะว่ามันดียังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปอกของที่ง่ายก่อน กล้วยกล้วยใช่ไหมจ๊ะ โอเคจ้ะ เนเน่ไม่ค่อยอยากจะจับกล้วยนะคะ ถ้าสังเกตเพราะเนเน่ไม่ชอบกล้วยนะคะ เห็นไหมคะ เวลาหั่น เนเน่เขาใช้นิ้วสอดเข้าไปในนี้ นี่นะคะ แล้วมันถนัด และเนเน่ก็สามารถหั่นลงไปตรงนี้ โดยที่ตรงนี้เขาไม่โดนนะคะ นี่ ปลอดภัย ปลอดภัย เดี๋ยวเราจะให้เนเน่หั่นของที่ยากขึ้นนะคะ ก็คือแครอท แครอทเนี่ยแข็งและใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่แกล้งเนเน่มากเกินไปนะคะ เราจะหั่นเท้าให้แครอท เห็นไหมคะ เวลาเนเน่หั่นเนี่ย เนเน่เขาจะลงอย่างนี้ เนเน่เอา ไม่ต้องกลัวผักนะคะ เนเน่ไม่ค่อยชอบหั่นผักนะคะ นี่เขาจะหั่นเหมือนผู้ใหญ่นะคะ แครอทอันนี้มันใหญ่และแข็งนะคะ คือเชฟเพนนีแกล้งเนเน่นิดนึงนะคะว่า มีดอันนี้ใช้สำหรับ task ยากๆแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่อาจจะหั่นเบี้ยวหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หั่นนิ้วตัวเอง เพราะว่ามีกาดตรงนี้เห็นไหมคะ ป้องกันนะคะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่ามีดนี้มันเหมาะกับเด็กนะคะ มีกาดแล้วก็มี finger grip นะคะสำหรับจับมือจับก็สบายเพราะว่าเป็นไม้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่อันตรายเนาะ ส่วนใบมีด มีดเซรามิกไม่ใช่ไม่ดีนะคะ มีดเซรามิกดี คม แต่มีดเซรามิกเนี่ยเปราะ มีดเซรามิกถ้าตกพื้นเนี่ยมันจะบิ่น แล้วถ้าบิ่นมีดเซรามิกรับได้ไหม รับได้ แต่ต้องมีเครื่องรับเฉพาะ แต่ถ้ามีดอันนี้ตกพื้น ไม่เป็นไร เพราะมันทนกว่า หรือถ้าตกไปแล้ว บิ่น ซึ่งเพนนีว่ามันน่าจะบิ่นได้ยากมาก ถ้าบิ่นเราใช้ที่ลับมีดแบบที่ลับมีดของผู้ใหญ่ได้ สบายมากนะคะ คือวิธีการรักษาดูแลก็ง่ายนะคะ คิดว่ามีดอันนี้นะคะ เหมาะสำหรับเด็ก 8-9 ขวบ เดี๋ยวเพนนีไปเมืองนอกเพนนีจะหามีดอันหนึ่งเพนนีว่ามันเหมาะกับเด็กโตกว่านี้ แต่ว่าเมืองไทย ไม่รู้ใครขายหาไม่เจอ เดี๋ยวจะลองหาดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอากลับมาให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีคลิปต่างๆที่เพนนี ไปที่เมืองนอกนะคะ แล้วก็พาไปที่ต่างๆที่คิดว่าน่าอร่อยแล้วก็สนใจแล้วมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ ฝากกด subscribe ที่ YouTube ด้วยนะคะ Penny the Chef นะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ ส่วนวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเพนนีต้องไปขึ้นเครื่องบินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใน YouTube นะคะ แล้วก็มาเจอกันใน Facebook ก็ได้ Instagram ก็ส่วนใหญ่เป็นรูปนะคะ ไม่ค่อยมีคำอธิบายค่ะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ